จีนก็เปิดเผยตัวเลขสถิติผู้โดยสารนะครับที่ไปใช้บริการที่สนามบินที่ปักกิ่งนะครับปรากฏว่าตอนนี้ตัวเลขนั้นทะลุ สามสิบ ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรักเซเว่นอีเลฟเว่น
ถือว่าเป็นภาพความสวยงามเลยนะครับแล้วก็เพิ่งจะเปิดใช้ได้ไม่กี่ปีนี้เองนะครับโดยสำนักข่าวซินหัวนั้นรายงานว่าสนามบินนานาชาตินครหลวงปักกิ่งนะครับนี่คุณผู้ชมดูความทันสมัยนะครับสวยงามจริงๆครับรายงานปริมาณการรองรับผู้โดยสารในปีนี้ปรากฏว่ามากกว่า สามสิบ ล้านคนและก็เที่ยวบินรวมทั้งหมด สองแสนสองหมื่น เที่ยวเมื่อนับจนถึงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ รายงานระบุเพิ่มเติมนะครับบอกว่าปริมาณเที่ยวบินและผู้โดยสารของสนามบินนานาชาติที่ปักกิ่งก็เพิ่มแต่ระดับสูงที่สุดนับตั้งแต่มหกรรมการเดินทางช่วงฤดูร้อนโดยจำนวนผู้โดยสารในช่วงเดือนสิงหาคมเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน คนต่อวันเลยทีเดียวครับ ทีนี้สนามบินก็คาดการณ์นะครับว่าจำนวนของผู้โดยสารจะอยู่ในระดับที่สูงตลอดทั้งเดือนสิงหาคมเนื่องจากว่าความต้องการในการเดินทางแบบหมู่คณะของครอบครัวแล้วก็กลุ่มนิสิตนักศึกษาในช่วงฤดูร้อนนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ที่สนามบินนั้นมีความคึกคักอย่างมากเลยทีเดียวครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ